อัปเดตวิธีการปลดล็อก frame rate ของเกม ROV ให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ ตอนนี้เกมได้มีการอัปเดตแล้วนะ แล้วทำให้ frame rate ของหลายๆคนหลุดนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยปลดล็อกนะครับ มาดูคลิปนี้ก่อนได้นะ อันดับแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเกมก่อนนะว่า ตอนนี้ frame rate ของเกม ROV ของผมเนี่ยยังอยู่ที่ น่าจะ หกสิบ frame rate นะครับ เนี่ยครับอยู่ที่สูงนะก็คือ หกสิบ frame rate นะครับ หกสิบ frame rate นะ แล้วก็ปิดเกมไปเลยนะครับ เคลียร์ทิ้งไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แอปจะมีอยู่ สอง แอปนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store แล้วก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แอปแรกเนี่ยจะเป็นแอป DN Turbo ตัวนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งไปเลย แอปที่สองนะครับจะเป็นแอป Shizuku ครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปแล้วนะ ให้เราทำการไปเปิดโหมดนักพัฒนานะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าของตัวเครื่อง เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ การที่จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ ขึ้นอยู่กับหน้าจอของเราด้วยนะ ถ้าหน้าจอเรา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็อาจจะสามารถปลดล็อกได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู สเปคของตัวเครื่องด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์อาจจะเข้าไป ต่างกันนะ แล้วก็แตะย้ำๆตรงหมายเลขบิวเลยนะครับ โอเค ตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อ Wi-Fi นะ ต้องต่อ Wi-Fi หรือจะต่อจาก Hotspot อีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับ ที่เปิดเป็น Hotspot ให้เราจับนะ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Wi-Fi จากเราเตอร์ก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะบังคับหน้าจอเนี่ยให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยก็ได้นะ ตรงนี้ก็อัตรา refresh rate หน้าจอนะครับ ผมตั้งไว้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะ หรือจะตั้งเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Shizuku เลย แล้วก็เลือกตรงคำว่าจับคู่ครับ แล้วก็ตัวเลือกการแจ้งเตือนกดเปิดเลย แล้วก็กด back ครับ แล้วก็ไปที่ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป แล้วก็เลื่อนหาคำว่าการแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน Wi-Fi ครับ แล้วก็แตะเปิดไปเลย แล้วก็กดคำว่าจับคู่อุปกรณ์ด้วยรหัสการจับคู่ครับ นี่ใส่รหัสตัวนี้เข้าไปนะ แตะเข้าไปเลย แต่ถ้าไม่เด้งตรงนี้ด้านบนลงมานะครับ ให้เราปิดเปิดแอป Shizuku ใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ แล้วก็กดตัวสีเขียวนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วกด back ครับ back ครับ อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปนะ ถ้าเป็นบางรุ่นนะครับ เราอาจจำเป็นต้องเปิดอะไรเพิ่ม ถ้าขั้นตอนนี้ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็กด back นะ ตรงกดเริ่มไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่เป็นข้อความใต้คลิปไว้ให้นะครับ ว่าจะต้องไปเปิดอะไรบ้าง อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปตรงคำว่าอนุญาตแล้วศูนย์แอปครับ แล้วก็ไปเปิดตรง ดี เอ็น Turbo ครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ กดเปิดแอป ดี เอ็น Turbo ได้เลยครับ สังเกตนะครับ บางรุ่นเนี่ย เราจำเป็นจะต้องแตะเข้าไปตรงแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับ ตรงแถบสีน้ำเงินนะ ไม่ใช่แตะตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ แตะตรงแถบสีน้ำเงินตรงนี้นะ แตะเข้าไปนะครับ บางรุ่นอาจจำเป็นจะต้องเปิดพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อนุญาตให้ใช้ชิซุกุได้เลยนะครับ แต่บางรุ่นนะครับ แตะตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็เลือกที่เป็น Thailand แล้วก็เลือกประเภทของอุปกรณ์นะครับ เอ่อ ถ้าใช้ ซี พี ยู รุ่นสูงๆ รุ่น Flagship อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เลือกอุปกรณ์สูงได้เลยนะ เลือกตามประเภทของอุปกรณ์ของเราได้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้ที่เป็นตัว Flagship นะครับ เป็น Snapdragon แปด Gen สอง นะครับ ผมก็ เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ แนะนำอย่าไปปลดล็อกพวกนี้นะ เดี๋ยวจะโดนแบนนะครับ เดี๋ยวจะโดนแบนนะ นี่ นะครับ ไม่ต้องทำอะไร เลือกแค่พวกนี้ก็ได้นะครับ นี่ผมเลือกอุปกรณ์สูงไปแล้วนะครับ แล้วก็กดโอเค ตรงนี้นะครับ กดเห็นด้วยไปเลยก็ได้นะครับ โอเค รอแป๊บหนึ่ง นะครับ แตะพื้นที่ว่างก็ได้นะครับ หรือจะกดเข้าไป Subscribe เขาก็ได้นะ แล้วก็แตะ back ออกนะครับ นี่ แล้วเราก็เลือกนะครับ ที่เป็นคำว่าปลดล็อก เอฟ พี เอส นะ ถ้าใช้ของ Xiaomi นะครับ ที่เป็น MIUI อะไรต่างๆ เราจำเป็นต้องแตะตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ไม่ต้องแตะก็ได้ แล้วก็แตะปลดล็อกนะครับ รอแป๊บหนึ่งดูโฆษณาเขา จนขึ้นกากบาทตรงนี้นะครับ แตะกากบาทไปเลย แล้วก็ Open Game ดูนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ย เราสามารถที่จะแตะเกมเปิดเกมจากด้านนอกก็ได้นะ อันนี้เราแตะ Open เกมตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะได้ไหม โอเคมาแล้วครับ สูงมาก สูงมาก นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดได้นะ แต่ต้องไปเล่นอีกทีนึงนะครับ อันนี้ของผมผ่านนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นี่ครับผมให้ดูประมาณนี้นะ